สี่ร้อย
เอาให้สี่ร้อย
สี่ร้อยนะคะ
สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยหนึ่งบาทคุณให้สี่ร้อยหนึ่งบาท นี่แหละมันรวมกันในการประมูลครับพี่น้อง สี่ร้อยยี่สิบเองคุณแอนว่า
อันนี้ก็เป็นการประมูล
นะคะมันตัดนะคะแว่นตาตัดเหรอคะ
เอาแว่นตาตัด
แว่นตา
ซะก่อนนะครับ
หนึ่งพันแปดร้อยละค่ะ
คุณสายตัดสั้นคุณก็ต้องตัด
อ่ะหนูให้สี่ร้อยห้าสิบโอเคไหม
สี่ร้อยห้าสิบคุณแอนว่าอ่า สี่ร้อยห้าสิบห้าบาท
แว่นตาตัดใส่นะ แว่นตา
คุณกัลยาให้สี่ร้อยห้าสิบห้า
เอาให้ห้าร้อยเลยไป
คุณแอนว่าให้ห้าร้อยบาท ห้าร้อยหนึ่ง ตอนนี้คุณลีลาให้ห้าร้อยหนึ่งบาทคุณคุณผู้ชมทั้งสี่เรา ฮะ พี่อ้อยให้ห้าร้อยห้าสิบครับ
เอาไปให้ห้าร้อยห้าสิบ
เออ
อันนี้ก็เป็นการประมูล
ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทมาแล้วครับคุณกัลยาครับห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
ห้าสิบเอ็ดบาทต่อเอง
ว่ากินของกินน้ำแล้ววันนี้ประมูลอย่างเดียวครับพี่น้องแม่พ่อหาเพชรแล้วกิน ผู้ใดประมูลผู้ใดกล้ากินเขา
เอาหกร้อยนะหกร้อย
หกร้อยครับคุณแขนมาหกร้อย หกร้อยหกร้อยหนึ่ง
หกร้อย
หกร้อยสอง
หกร้อยสาม
หกร้อยสามคุณแขนมาได้หกร้อยบาทครับพี่น้องครับโอ้ย เขียนไว้ว่าคุณแขนมาจะไปตัดเป็นหกร้อยบาท เออ เอามาไม่ไม่ทัน เอามาเดี๋ยวนี้
เอายืมแน่
ว้าว ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาเงินสด
เงินสดอามีอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง
เขาไม่ได้ยืมนะเขายืมผู้ทางหลังเขาจะไปตันให้ไอ้หนิงเราไอ้หนิงเราติดตันให้สาม
เอ้ยกันอยู่พี่ อ่านี่เพิ่นว่าหกร้อยบาทไม่พอให้พันบาทไปเลยสัน บอกว่าบอกว่า ทอนมาสี่ร้อย ทอนมาสี่ร้อย เอาเป็นตาอันที่สอง
ได้แล้วค่ะ
อันนี้แล้วบอก
พี่อันแล้วมันเบิดแล้วขอสอบได้แล้ว
ครับขอบคุณครับขอบคุณที่ประมูลได้
กระติกน้ำแข็งกระติกน้ำแข็งมาดิ
มา เอาอย่าง กระติกใจ ผมเคยสั่งซื้อในลาซาด้าแล้ว
เท่าไหร่
อันนี้ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ แต่เราจะเริ่มที่ สองร้อยบาท สองร้อยบาทครับ นะ สองร้อยคุณคุณคุณ คุณมาริมานะครับสองร้อยบาท
เอาเลย
สองร้อยหนึ่ง
สองร้อยสอง
สองร้อยสองมีแล้ว
สองร้อยสาม
สองร้อยสามเอาไปเลยครับสองร้อยบาท ขอบคุณครับ จ่ายมาสองร้อยบาทใช้หลังเงิน เอามาทีนี้ กระมังตัวนี้ร้อยบาทครับ
นี่แข่งกันยากเธอเจอในรอบนี้
สองร้อยครับสองร้อยเอาไปเลยตัวไหนสองร้อย
มัน ประมูลแล้วบอกเข่งก็ตาม
กระมังตัวนี้ผมไปซื้อตลาดนัดนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่จะเปิดต้นนี้สองร้อยบาทครับเพราะว่าไม่มีเงินหนึ่งบาททอนครับ
สองร้อยสองร้อยนะคะสองร้อยใครจะให้สองร้อยคะ
เอาไปเลยครับ สองร้อยบาทไม่ ไม่แตก ขึ้นเดียวเลยนะครับหนึ่งสองร้อยบาท
ห้าซื้อละร้อยเดียว
คุณได้เสียสองร้อยบาท ถ้าไม่มีใครเอารถร้อยห้าสิบบาทครับ ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทหนึ่ง เออพี่น้องเอาไปร้อยห้าสิบบาทเอาไปเลยเอาเงินมา นี่แหละการขายสินค้า แกพยายามขึ้น ให้ลดลง
เหลือจักหลานนี่ราคานะว่าโอ้ย
จ่ายเงินสดนะครับร้อยห้าสิบบาทขอบคุณพี่ประมงครับ
นี่ก็จะเป็นการประมูลของนะคะเราสอยดาวยังไม่เสร็จเราก็จะประมูล
ร้อยห้าสิบบาทครับกระมังเอาไปเลยครับอ่า มีอย่างอีกมีอย่างอีก
อ่ะ
กระตา
ไม่อย่างอีกโทรศัพท์ไอโฟนบ่
ค่ะ
บอกระทะปิ้ง
เรามาชม
กระทะปิ้งย่าง
ย่าง
บรรยากาศ
จักตัวนี่
ของของสรซีหนึ่งแปดนะคะ
ราคามันร้อยสี่สิบเก้าบาท
ว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ร้อยสี่สิบเก้าบาทกล้าขายทอดพุทธไอพี่น้องได้ไปใส่เอาอันละร้อยซะหนึ่งร้อยบาท
ใครอยากได้คะ
หนึ่งร้อยบาท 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 เอา
เอาเอาร้อยหนึ่ง
ขายอันละร้อย
เอาร้อยหนึ่งกระทะปิ้งย่าง
อ่ะ
ร้อยหนึ่งปิ้งย่าง
เออร้อยหนึ่งเอาไปเลยครับร้อยหนึ่งเอา
ร้อยหนึ่ง
บ่ประมูลครับมันไม่หลายตัวครับพี่น้องถ้าจะได้มาเอา
สาวเขาอยากได้เขาอยากเอาไปประมูล
เออ มาเอาแล้วก็เอาเงินจ่ายไปเลย
อ่าจ่ายเงินที่นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
เออหนึ่งร้อยบาทมันหกตามันอีกมันแบบโอ้ย อันนี้กะทิ
อันนั้นกระทิงแม่บ้านเนี่ย
เอากะทิอันละร้อยครับพี่น้อง
ร้านไหน
บ่ประมูล ขายไปเลยครับร้อยหนึ่ง เฮ้ย
แพง
บ่ได้แพงขายอยู่บ่ได้แพง บ่ได้แพงเลยล่ะ บ่ได้
ตะกร้าเอามาประมูลตะกร้าเรามาประมูล
เดี๋ยวเธอละอ่านเธอละอ่าน
ตะกร้าเอามาแล้ว
เอามีไหมมีไหมปิ้งย่างมีไหมนี่
ตาเนี่ยตาร้าน
อันละร้อยนี่เพิ่งออกไปเอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน เออเอาไว้ก่อนเอาอันไหนนะ
เท่าไหร่นะตะกร้าเนี่ยพ่อพีช
บออย่าเพิ่งผมมีเงินสามสิบบาททอน
ตะกร้าเนี่ยอันเท่าไหร่นะ
เอาร้อยหนึ่งเขา
ตะกร้าตะกร้านี่อันเท่าไหร่
ไป
ราคามันร้อยสี่สิบเก้า
ตะกร้าเป็นไผ่สารเป็นไผ่เอ็ด
ใบละห้าสิบ
ใจพี่เอ็ดใจพี่เอ็ดไปแล้วเท่าไหร่
ห้าสิบค่ะ
ใจพี่เอ็ดไปละห้าสิบคอยเอาค่าแรงให้เรา
เนี่ย
เออ สามร้อยหนึ่ง
อ่ะระวังรถนะลูกระวังรถเด้อระวังรถเด้อ
สามกล่องร้อยสอง สามกล่องร้อยอย่าพึ่งเพิ่นเบิ่งสะกอนส่งสินค้าสะกอน มันหนาใส่ได้ล่ะ เออ อย่าเฮ็ดอย่าเอาถือหลาย
เอาสามอันซาวสามอันซาว
บ่ได้บ่ได้สามอันร้อย ยืมเงินเนี่ยสิบประมูล
ยังได้ยังได้ยัง บอบ่ต้องเอาบ่ยังได้ยังให้เขาเอาไปเลย
เอองามเลยงามเลยพี่น้องครับมีฝาปิดนะครับเป็นแก้วอย่างหนานะครับสวยงามมากนะครับคริสตัล
เออ ไอศครีมโรงทาน
เอามือให้ได้
แก้วคริสตัลนะครับ
นะครับ
ซีน เออผืนละห้าสิบบาทซีนหัน อันนี้ชง ชงมาเลย ชงโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
โอ้ยคุณครู
เราไปที่บ้านชงเลยชง
คุณครูเอ้ยดูดีๆหน่อยคุณครู
เออ
เธอถ้วยเธอสามนะตอนนั้นมันเก้ามันเสื้อแกง
ใช่สองคนก็ได้ใช่สามคนก็ได้
พันก็จะได้อยู่พัน
ใช่สี่คนก็ได้ฉีดหนึ่ง
ซื้อมาพันหน่วยละสิบบาทนะหรือ มาเปลี่ยนออกมันดำออกเอา
สินพี่น้องสิน
ก็พันเปลี่ยนใหญ่ๆเขามาซื้อเขามาขายนะซื้อโลกเขาจะเอาเงินเธอเด้อ
แมนบอบ่แม่นมันน้อยโพดบอ
พัน
ใส่อาบน้ำก็ได้
ข้างห้องจนมันดำ
ฉีดเอาผืนละห้าสิบบาทบอก
ก็ไฟเล็กน้อย
เอาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทครับ
ก้อนละ
ทุทุบางไหนกับมีแห้ง ก้อนละสิบบาท
ซื้อไปเป็นขาย
ก้อนละสิบบาทสบู่สบู่ สบู่ถูขี้ไข่นี่เพื่อนว่าประมูลก้อนละสิบบาท บอยเดี๋ยวก้อนละสิบก่อน เพราะว่าราคาเพื่อขายนี่คือก้อนละสิบห้าบาท เอา สามก้อน
ก้อนละสามสามก้อนห้าสิบขายสิบก้อนนะก้อนละร้อยห้าก้อนละสิบห้า
เอาไว้สักก่อน
เออไว้สักก่อน
สิ้นเดือนคุณยังเสียสิประมูล
แม่เออไป
เออประมูลแล้วนี่นะ
สบู่อะก็ได้ให้ผู้เดียวเด้อขันประมูลเนี่ยก้อนละสิบบาทผู้ใดมีหาสิบบาทเอาไปหาก้อน
จักเขาบ้านได้ประมูลอันนี้นะ
เราจะแบ่งสินค้าให้ทุกคนได้ใช้นะครับเออเป็นบุญ เออ
อันนี้เด้
อันละเจ้าบาท
เออ
เอากระจายสินค้า เอาสิกระจายสินค้าให้พี่พี่น้องครับไม่ให้ผู้เดียว เดี๋ยวจะมีเอาไปขายดิเอาผู้เดียว แมน
แม่เอาไปขายได้อุ้ยไปเอา
เออ อ่า
ผู้เดียว
ได้ แม่แล้วเจ้าของมีเงินเอาไปผู้เดียวขายดี
ทุกคนนะ
นี่ค่อยประมูล
เท่าไหร่นะ
เอาต่อสามบาท
ได้มาแต่ให้ก็ดีแล้วเนี่ย
อ่า
เอาเลยใจสด
ฮะ
อย่างนั้น
ต่อเช่าบาทได้หรอคะ